หน้าครับพี่น้อง
แพลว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  น้องไอน้องไอ ไอน้องไอเอาตังค์กับน้องหน่อยลูก
พี่น้อง หลังเต้ยลานะครับผม พ่อจ๋าทำหนู เออลอยแล้ว แต่ล่าล่ะครับพี่น้องเขาสวนกวางนะครับ
ก็ปากแป้งเหรอลูก เดี๋ยวลูก
พี่น้องเข้ามาต่อแถวถ่ายรูปนะครับ
บรรยากาศหลังเตะ
แฟนคลับนะนี่ไอ
ไปเลยวะ โอ้ยผมว่าจะจับ เดี๋ยวพ่อให้แม่จะคบจะข่อย น้องก็จะไข่ เดี๋ยวตลาดน้องคุณเจอกันใหม่นะจ้า
ครับผม
ยังไงน้องคุณผมก็ไปหาอยู่แล้ว ต้นซับน้องคุณ
วันที่สามสิบโยอันโยไอ โยตลาดน้องกรุง
น้องมักน้องแห้งแห้ง
ครับวันที่สามสิบ
ชอบน้องมากเลย
ขอบคุณครับผม
ลูกสาวอายุหลายคนนี้แล้วก็หักด้วยว่าว่าหาตุ่มน้องพวก
อ๋อ
นี่ชอบน้องมาก
อ๋อที่รักษาหลอกกันอีกแล้ว
เอา
อ่ะ
น้ำตารุ่นเราลูก
ไม่
จ้า
ขอบคุณครับ
มากลับแล้วนะ
เดี๋ยวเจอกันน้องคุณนะจ๊ะ
นอนพักผ่อนนะลูกนะ
คนตายมาแบบนั้นครับ คนตายก็เป็นยังไงคะลูก
วันนี้เราจะไปเล่นเด้งดึงตอนเช้ากันรู้สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยไหมคะ
กลับแล้ว อาย
คุณย่ามารอรับนะครับคุณย่ามารอรับพี่น้อง ค่ะ นี่พี่น้องบรรยากาศ
พาไปเตะบอลหน่อย
<laughs> พาไปเตะบอลหน่อยพะนะ
ไหน
ไม่รู้
ป้าผมเก็บไว้หน่อย
หลังรถตู้นั่นแหละ
ไม่มีไม่มีเมื่อวาน
ก็ผมเอาลงแล้วหนู ไว้มาติดให้แม่ทำไม
ลืมตา
สกุณาพร
ที่คนตาให้ยา
คุณยายถ่ายรูปด้วยเอาที่ที่ติด
มาเลยครับมามาเอากล้อง
มาแม่มาแม่
ที่คนตาให้ยา
โอ้ยให้ยา
พี่น้อง
ติด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าสวยจังเลยน่ารักจังเลย
โอ้พี่เฟิร์สอยู่กลางแจ้งเลยเหรอ
อยู่กลาง
เป็นไรเป็นไรเนี่ย
พ่อทำ ไม่ ก็อยู่ด้วยกันตลอดก็ถ่ายตอนไหนก็ได้
<laughs>
โอเค โอเคพ่อผมลูกบอลอยู่ไหน
แพลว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  น้องไอน้องไอ ไอน้องไอเอาตังค์กับน้องหน่อยลูก
หลังเต้ลานะครับผม พ่อจ๋าทำหนู เออไปแล้ว แต่ล่าล่ะครับพี่น้องขอสวนฟางนะครับ
ก็ปากแก้งเหรอลูก เดี๋ยวลูก
บรรยากาศหลังเต้ยลาสิ
มานี่ถ่ายให้มา
พี่น้องเขามาต่อแถวถ่ายรูปนะครับ
บรรยากาศหลังเต้ยลา
แฟนคลับนะนี่ไอ
ไปเลยวะ โอ้โหว่าจะจับ เดี๋ยวพ่อให้แม่จะคบจะข่อย น้องก็จะไข่ เดี๋ยวตลาดน้องคุณเจอกันใหม่นะจ้า
ครับผม
ยังไงน้องคุณผมก็ไปหาเลย ต้องรับน้องคุณเลย
วันที่สามสิบโยนโยไอ